เราจะถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม นิกันติ
มาไกลแล้วก็ฟังพี่ฟานเล่าเรื่อง ร้อยกว่าเรื่อง
มาไกลมาก
อ๋ออย่าเพิ่งอ่าน สภาพแบบ รีบแบบ สภาพคนขับรถก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีเวลาทำอะไรค่ะ
ใช่
เย่ถึงแล้ว
นิกันติเนี่ยเหมือนแบบคนเล่นซิมซิตี้อ่ะ แล้วแบบอยู่ดีๆไปสร้างอยู่บนเขาอ่ะ ในป่าแต่เมืองอยู่เนี่ยมาไกลจริงอ่ะ
อืม แต่สวยอะ
สวยมาก
เหมือนรีสอร์ท
ในยามเขาอยู่ก่อนสร้าง
ค่ะ
วันนี้ครับ
มาตีกอล์ฟ
ถ้าเราบอกเขามาตีแบดอ่ะ มาทำอะไรครับ
เขาก็คงแบบ
มาตีแบดครับฮะ ไอ้หนุ่ม มาตีแบดอะไรแถวนี้มีบุ๊กนะคนนี้ในกวนคนนี้หลังดุ้งเหมือนกันเมียทำคลินิกสบายใจได้ทำทุกวันคนนี้ดุ้งสุดเลยนิวหลังทำด้วยไม้คนนี้นะครับผุแล้วบวกกินแล้วแต่วันนี้ได้ตีบ้างวันนี้ตีได้ไหม
อาจจะได้เดี๋ยวดูก่อนรอดูโงเ่เฮงก่อน
อาจจะพักหลุม3พัก1
อาจจะ6 พัก 1
อ้าวได้เหรอแต่คนนี้นิสัยดีมากนะสุดยอดเลยคนนี้ก็เดี๋ยวเขาจะไปผ่าแล้วแหละใช่ไหมตัดสินใจผ่าแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดือนหน้าไปผ่าแล้วก็หวังว่าเขาจะหายนี่ เดอะบวกเราคุณเดย์ที่เราได้ตีวันนี้เพราะว่าอุปทานของคนนี้เลยนะครับนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
GM จังไรแมนนะ
จังไรแมน
<laughs> ไม่นี่คือ GM ของนิกตินะครับ
ครับผมสวัสดีครับใช่ครับผม
ได้รางวัลมาด้วยนี่ฮะ ได้รางวัล GM ยอดเยี่ยม
ได้รางวัลไม่ใช่ครับรางวัลสนามครับ
โอเคนึกว่าเอาความดีความชอบไปหมดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คนนี้ตีเก่งมากแล้วที่ผมชอบคือเขาจะมีเหล็กที่เขาสะสมของเขาอะตีดีมากคนนี้ครับเก่งสุดในแก๊งเราเลยแล้วก็เดี๋ยวมีเดียก็พวกเราก็จะตีกันแต่นิกติเนี่ยดีมากนะเพราะว่าแค่เข้ามาก็รู้แล้วสนามดีอะ
ครับผม เคยมาตียังครับ
ยัง
ว้า
แล้วแบบเนี่ยดูสภาพเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูแต่สภาพมันสุดยอดมากแต่ที่ราคาทั่วไปประมาณ 4,000 กว่าบาทใช่ไหม
5,500ครับวันธรรมดา
อ่ะ 5,500 วันธรรมดา 5,500
ใช่ครับ
แต่ 5,500 คือเราได้ตีสนามระดับเทพเลยแล้วได้กินอาหารด้วยเหรอ
ใช่ครับอาหารสองมื้อครับมื้อก่อนและมื้อหลังอะฮะหลังออกรอบ
สองมื้อ แบบ บุฟเฟ่อย่างเงี้ยเหรอ
บุฟเฟ่ครับ
อ๋อกินก่อนแล้วก็ตีเสร็จก็ได้กินอีกทีนึง
ใช่ครับ
จริงๆคุ้มนะ
ลองดูก่อนลองตีก่อนวันนี้ลองตีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
ไอสนามกอล์ฟผมรู้แล้วว่าคุ้มแต่เดี๋ยวพอไปตีสนามผมว่าน่าจะดีเพราะไม่เคยมีใครพูดว่าไม่อยากมาตีที่นี่ทุกคนอยากมาตีที่นี่หมดนี่คือสนามที่แบบผมได้ยินเยอะที่สุดแล้วฟานตีนี้ก็ตีกันเถอะวันนี้ผมบอกเพื่อนว่าจะไปตีนี้ก็ตีทุกคนบอกว่ากวนว่างมากเดี๋ยวเราไปดูกันกินข้าวดีกว่า
สวยว้าว
น้
เฮ้ยอย่าเลี้ยว
สวยสุด โอ้โหสวย
เดี๋ยวหน่อย ไม่ค่อยดีหลุมแรกจึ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 กวงยังไม่มา
ให้นครปฐมรู้หน่อยวันนี้
นี่ช็อตแรก ของเขา ว้าว เอากระดานมาหน่อยจะไม่ตีแล้วจะโต้แทนแล้วนี่ยังไงปอกแป๊กอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหลุมแรกให้เขาตายใจนิดนึง
เวลาระเบิดทราย
มานี่มานี่อยู่ใกล้ๆนี่
นี่มาใกล้อีกนิดนึงนี่
อย่างนี้เลย
เวลาตีเนี่ยระเบิดทรายอ่ะ
เปิดระเบิดทราย
ตีลงไปที่ทราย
ทรายนะ
อย่าไปโดนลูกนึกออกป่ะ
นึกออกป่ะ
ปั๊บไอ้เหี้ยไม่โดนทรายเลยเข้าแข้งกูเต็ม
เลือดเต็มเลยเลือดออกเต็มเลย
ยืนใกล้จังอ่ะ
ก็แม่งบอกให้กูมาใกล้ๆ
ก็บอกให้มาใกล้ๆกลัวเดย์มันไม่เห็นไง
เลือดอาบไหมพี่
เยอะเลย
ไม่โดนลูกจริงเต็มแข้งเลย
แล้วเพิ่งหลุมสองเองแล้วไม่ได้ซื้อรถกันด้วยไอเดินเงี้ยไปตีกอล์ฟโอ้โหเลือดออกคนเยอะเลยเป็นแผลเป็นอยู่เลยตอนนี้
แปดตี
เป็นแผลเป็นเหรอ
เป็น
ใจสู้
มาดูดิ
ถ้าตอน
ไม่เชื่อ
ถ้าตอนนั้น
โอ้โห
นี่เหรอ
ใช่ใช่
มา
กูดูขี้กาก
มันไม่หายแล้วอ่ะ
ถ้าตอนนั้นไม่ได้ไปหาหมอนะกูโดนต่อยเรียบร้อยแล้วสลบ
ไม่ตอนนั้นนานแล้วยังไม่ได้หา
ที่กินยา
บ้าตอนนั้นกูยังดีอยู่ นั้นหลายปีแล้วนะ
หลายปีแล้ว
เฮ้ยเราตีกอล์ฟกันมานานแล้วเนี่ยนิว
เฮ้ยเดี๋ยวหลุมนี้ว่าจะสอนมึงระเบิดทรายหน่อย
ตียังไงก็ได้ไม่ให้ทะลุไปทรายอ่ะเดี๋ยวมันสอน
แต่ตลกนะมันไม่โดนทรายเลยจริงวันนั้นไม่โดนทรายเลยแม้แต่เม็ดเดียวนะ
ระเบิดแข้ง
ปึ๊ก
โคตรเจ็บ
เจ็บดีอ่ะ
เหี้ย
เจ็บมากเว้ยมันเจ็บมาก
เวทด้วยนะมันหนักอ่ะ
เออ เฮ้ยโหดีดีงามว่ะ
โอ้ย
การว่ะดูดีเหมือนกันว่ะเอาไอ้นิว ไปสอนไอ้ฟานระเบิดซ้ายหน่อยตกบังเกอร์
เดี๋ยวกูสอนเองไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงมี
โค้ชสอนดี
โค้ช
เปิดซ้าย
ไม่ต้องกลัว
มิดเลย
เฮ้ยใส่ขายาวมาสอนได้ไง
กูไม่อยากตีกอล์ฟแล้ว
วันนั้นก็ขาวันนั้นกูขายาวสีเข้มเลื่อนไม่
แคดดี้เอาไม้แบตมาเลยมาตีแบตกันดีกว่า
ต่อย
อุ้ยซ้ายว่ะ
สวยตามแนวนั้นเลย
เอาแล้ว ยอด
ไม่น่าเล่นเลยกล้องจับอยู่ด้วย โอ้รู้เลยว่าแก
รีบแก้เลย
ขาดอันนึงว่ะ โอ้ย
ไออันนี้กูยังเล่นอยู่เลย
โอ้โห
ยอด อุ้ย
โอบี
ขอโทษขอโทษบุ๊ก
มันไอ้บุ๊กมึงอย่าปั๊มลม
ไม่ปั๊มไม่ปั๊ม
เมื่อกี้ปั๊ม
เมื่อกี้พยายามไม่ปั๊ม
มึงไม่ปั๊มเลยห้ามปั๊มเลยนะ มึงปั๊มเมื่อกี้
ใช่บุ๊กจริงจริงอย่าปั๊ม
ไม่ปั๊มแล้วนี่ไง
ยางเต็มแล้ว
เออ
ตอนนี้นะครับเราต้องเร่งทำแต้มแล้วเพราะผมช็อตหนึ่งมาดีช็อตสองเราต้องให้โอ้โหดูทรายดิดูทรายโอ้โหเอาไงดีวะเนี่ย
ไม่รอดแน่
โอ้โหตอนนี้ยังเสมอกันอยู่นะแต่ทรายอย่างนี้จะสู้ดีไหมต้องอยู่หลังกูอะอยู่นิ่งๆไว้เลยนะ ไม่น่าเกลียดวางใจอะสู้แต่สมองอะมันสั่งการวางเหอะไอ้ฟานผมไม่ได้เลือกสมองบอกใจเย็นฟานทรายเยอะอย่าเพิ่งซ่า
ดีครับดีขึ้นครับ
สวย ลงแข็งแรงว่ะ ยอดโอ้ยพอดีเดียว
ค่ะ
เนี่ยแน่นว่ะ ยุ่งเลย นี่
โอ้โห ตรงเป็นท่อ
โอ้โห
เป็นไง
เป็นเพราะก้าน
การ20,000 กว่าเป็นไง
โอ้
สวยอ่ะ
โอ้โหเย็ดเค เย็ดเค
นี่ L4 นะครับหลังดุ้งอยู่ต้องผ่าตัดแล้ว
เอาลูกนี้
ไม่ต้องผ่าแล้วมือหายแล้ว
กูเจ็บมากตอนเนี้ย พากลับรถเลย พากูกลับรถ
เหมือนพาพ่อมาตีกอล์ฟอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าฉีดสเต็มเซลล์มา
น่ากลัว ไม่ได้แล้ว
มาตีกอล์ฟอ่ะ
ว้าว ตีกี่ช็อตก็สวย
ใช่ใช่จังหวะมันของใครของมัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ที่นี่บูลลี่อ่ะบูลลี่พรบคอมพิวเตอร์
ตั้งแต่กูเห็นมึงตีมาช็อตเมื่อกี้ดีสุดเลย
ในชีวิตด้วยใช่
กูเห็นมึงแค่3 ครั้งวะ
เฮ้ยหลายครั้งแล้ว
ไม่แต่ทั้งชีวิตมึงอ่ะว่าลูกเนี้ยสวยที่สุดในชีวิต top three อ่ะ top
ระวังลื่นนะเว้ยระวังลื่น
top three เลยจริงๆ
โอ้ยพาคุณลุงมาโอ้โห รถอยู่ไกลด้วย
ไม่กล้าตีนะกลัวไม่เหมือนเดิม
เขาบอกว่าหลุมนี้ยากที่สุดใน 18 หลุมเลยพี่
ใช่เขาบอกแฮนดิแคป1คือถ้าแฮนดิแคป1มันแปลว่าหลุมยากที่สุดมันจะมีถ้าแฮนดิแคป10ก็ง่ายหน่อยอะไรเงี้ย
ดีว่ะนิดเดียวเองอะเสียดายอะ
มองตากันแล้วก็กูด เฮ้ยเอาชนไปชนต่อไป พัดพร้อมกันเลยปะล่ะ
1 2 3นะ
โอเค
1 2 3
เนียนว่ะ
วันออนไงออนเลยมึง
เมลิแกนเมลิแกน
โอ้โหสั่งได้
วันนี้เรียกโค
สวยแล้ว
สุดยอดไม้สองขึ้นไม่ได้ติดต้นไม้
เหรอ
ไอ้น้องพับนี่เพื่อนใครอ่ะ
ไม่รู้
มึงก็ไปแกล้งฟัง
เฮ้ย
ออนออนครับออนชัวร์ไปทั้งโค้งเลย
น่ากินนะ
กูโดนมุกน้องพับไปหายไป10 ล้านเลยเนี่ย
โอ้
แล้วกูคิดด้วยนะแม่งแบบเนียนอ่ะกูคิดด้วยนะว่ามันเพื่อนใครวะ
ไอ้เหี้ยตอนที่มันขึ้น backswing มันอมยิ้มอยู่มันนั่งนึกแล้วตกลงน้องพับ
จะตอบอะไรมันดีวะ
ไม่กูคิดอยู่ว่าน้องพับมันเพื่อนใครบ้างไอ้เหี้ยกูจะไปตอบมันทำไมวะ
มา save เบอร์ดี้ก่อนปานไม่ได้วัตเตอร์มายืมบุ๊กก่อน
โอ้ยสบายอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้ยสบายอย่างเงี้ย
โอ้ยสบายอย่างเงี้ย
สวยว่ะโอ้ยซ้ายไปหน่อยเองอ่ะ
เสียดายว่ะไม่โดนกล้อง
กูหลบกล้องให้
โบบุ๊กไป
ได้ครับคุณนิวพร้อมไหม
หน้ากล้องเลย
คุณนิวไปก่อนเลย
ไม่ได้พี่ฟานนะเจ้าของกล้องนี่แหละ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
งาม
โคตรดีอ่ะ very good very good
bye bye นก
รู้สึกดีมากเลยครับ
กดดันนะ
นี่กติเป็นสถานที่ยาก
ยากจริง
ยากมากครับแต่แค่ลูกป๊อปก็สบายแล้ว
แต่กินขาดแล้ววันนี้
ตัดลูกแรกออกไปนะ
แต่จะฮากว่าถ้าเมื่อกี้แชงแล้วโดนแจ็ค ไปโผล่อีกด้านไปโผล่อีกด้านเดินแล้วไปโผล่อีกด้านแล้วก็งง
เลยค่ะ
นี่300
รับแล้วอ่ะ
บิกี้ half swing นะ
ถ้ามึงตีเลยฟานะเดี๋ยวกูซื้อ BM ให้คันหนึ่ง
มึงไม่บอกกูก่อนวะเฮียสวยวะ
อยู่
อยู่
อุ้ย
ไอ้ลูกนี้บุ๊กไม่สวยไฟบอลก็ดี หยุดหยุด
ขอบคุณครับ น้ำไหมครับ
รับ
ตอนนี้เรามาโปรเราดีกว่า
โปรเดีย
สมัครเล่นตีหมดแล้ว
เออตาถึงตาโปรแล้วขอไปนะโปรนะเดี๋ยวทะลุ
ไกลเหลือเกิน
เดี๋ยวทะลุเดี๋ยวทะลุหมายถึงเราอะตีไกล
เปล่าหมุด
อ๋อ แค่นั้นเอง
ยาเฟดเยอะ
เฮ้ย
สวยมาก
คนหรือลูก
คน
ลูก
คนก็ได้นะ
โอ้
ไอ้ตี
TY smoke มันดีอย่างนี้นี่เองนี่หว่า
นี่ยังไม่ลงเลยเนี่ยนี่ยังไม่ลงเลยนะนี่ลูกยังลอยอยู่เลยนะ
300อ่ะ
เฮ้ยยังไม่ลงเลยว่ะตี
300ข้างบนใช่ไหม
เฮ้ยยังไม่ลงเลยดู
เอฟเฟกต์เหรอเอฟเฟกต์เหรอ
อ๋อลงแล้วเหรอ
ขึ้นไป150ลง150
ยังไม่ลงเลยมึงดู
เฮียแม่งยังลอยอยู่เลยอ่ะ ไอ้ pacer ไม่เป็นยังไง
แล้วก็ขา
In the hole
เฮ้ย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 
น้ำหนักใช่ทิศทางอ่ะ
ทิศทางอีกนิดนึง
แต่มันโอเคนะเว้ย
ใช่ถือว่าได้ลุ้น
เออ
ตอนนี้เราเหลือได้เล่นอีกแค่2หลุมนะครับ
เพราะว่า
พี่นิวเจ็บแล้ว
โทษกูอีก
เพราะว่ามันมืดแล้ว
อ๋อพอมืดแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยเกือบข้ามมึงไม่ compress ไงตาบาน
ไม่ compress วิ่งขึ้นเลยอ่ะ
มึงต้อง compress หน่อยนะ มันจะเขิน เป้าหมายไว้พุ่งโดน
แคดดี้โฟเหมือนเรียกพ่อ
พ่อมึงอ๋อยัง
มารูดนี่
กูว่าที่มันปวดหลังอ่ะไม่ได้ไปเพราะกอล์ฟหรอกเพราะ acting แม่งอ่ะ
ใกล้ๆหน่อยเออชันๆหน่อยเออ
ไอ้นี่พิเตอร์แมนเป็นมั้งกูไม่ไหว
บุ๊กคนนี้ไปที่บอกอย่าไปเรียนกับโปรป้อมเพชรอ่ะ
ใช่
กูว่ามึงไปเรียนกับโปรป้อมเพชรดีกว่าอย่าฟังมาเลยอย่าฟังมาเลย เราอยู่ในทรายอ่ะ นี่คือเลยแค่2หลุมนะครับเราอยู่ในทรายวันนี้แม่งโคตรสนุก
เฮ้ยวางตัวดีว่ะ
ตั้งใจนะครับบอกเลย เดย์โปรทุกคนจะบอกให้ set up แบบนี้
ครับ
เดย์ set up แบบนี้
เยอะไป
Feel like this
เยอะไป
Feel like
เยอะไปเยอะไป
เนี่ยเดย์ตีอย่างเงี้ย
ครับผม
มันตีเวท
สวยเนี่ยไม่ compress นะเนี่ยนี่ดีออก
รู้เลยดี
ดีดูดิโอ้โห
มือแล้ว
ปั่นนี้2-3 รอบเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
โอ้ยคนเดียวเลยอ่ะ คนเดียวโฮยมานะ
โอ้โห
พอทำได้ทีไรนะดีทุกทีเวลาบอก
impact ดีสัตว์
โอ้โห
เราตีอะไรกันอยู่
ตีกอล์ฟ
กอล์ฟ กูเคยพูดไหม
แต่เค้นแล้วมันเหมือนแบบ
กูเคยพูดไหม
ไม่กูคิดไม่ดี
กูเคยพูดไหม
กูคิดแล้วกูตีไม่ได้
มึงไป compress ต่อไป
เค้นคือใช่คือเค้นหน้าอกใช่มันคือเคน
เคนครับ
กูตีกอล์ฟแป๊บหนึ่ง มึงหยุด เฮ้ยอ้าวจาน
ดีดีดี
ดีแล้วอันนี้ square แล้ว
ดีที่สุดในชีวิตเลยลูก
เฮ้ยอันนี้ไม่ compress แล้วอ่ะดีอ่ะ
ว่าลูกนี้ hole in one
โอ้ย
ไปทุกคนกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพไป
พี่บี้
พี่บี้
compress เลยดีแล้ว
จริง
มึง compress
เราต้องไปซ้อมในสนามได้
ไม่มึง compress แหละ
จบแล้วครับเรียบร้อยทีมเราชนะผมเดียบุ๊กชนะก็ถือว่าโอเคนะสนุกดีวันนี้สนามดีมากแล้วก็มืดแล้วเราตีไม่จบนะครับวันนี้ เพราะว่าเรามาสนุกกันแต่วันนี้สนุกมากกูขำน้องพับเนี่ย บี้กูเนี่ย
ตีจนแสงหมดเลยวันนี้
เราชนะบุบีต้องขอบคุณยูอะ
ชนะเหรอ
จริงๆคราวหน้าพวกเราอ่ะ best one แล้วเราสี่คน
นี่พี่ชนะเขาคนนี้เลยนะตีอย่างกะพัดอย่างกะเหี้ย
เอางี้ดีกว่าหลุมเนี้ยมึงเจอกูไหม
มา
มา
วันนี้ใครคะ
battle นะครับ
battle Day and ติ
เดย์ and ติ
ใครแพ้กระโดดลงน้ำ
เดี๋ยวนายเจอกันอยู่อ่ะ
เอาสิครับ
เฮ้ยทางนู้น
ใจเย็น
battle
battle
แพ้ทำไรเดย์
แพ้มุดโต๊ะ
แพ้กระโดดลงน้ำในห้อง
เอานะเว้ยเอาจริงนะเว้ย
น้ำในห้องน้ำ ไม่เห็นเลยอ่ะ
ซ้าย
แฟร์เวย์แฟร์เวย์แฟร์เวย์
แสงแบบนี้เขาต้องตีประคองประคองให้อยู่แฟร์เวย์
เก่งเหลือเกินมึง กูขอดู
เนินนะคะ
ครับผม
นี่ไม่ได้เหมือนบี้เดอะสกานะเหมือนบี้เดอะสตาร์
จะร้องเพลงแต่นึกเพลงไม่ออก
I love somebody อะไรนะ
I love somebody love ดูนะครับตีเวลาแสงแบบนี้มันหาไม่ค่อยเจอเราต้องตีให้อยู่แฟร์เวย์ไว้ก่อน
จ้าจ้า
นะเข้าใจไหม
นี่ขวาด้วย
เข้าโกเลย
เฮ้ยจะตีเบา
ไอ้เหี้ยแฟร์เวย์แต่แฟร์เวย์นะ
แฟร์เวย์เห็นไหมล่ะ เราแบบตีเบา
โอ้โห
ขวา
ดีดีดี
เห็นเหรอวะ
อยู่แฟร์เวย์ขวา
เห็นเหรอวะไม่เห็นเอ้ยกูเห็นไปขวา
สลัดเตะ
ออกไปแล้วมัน
แสงสุดท้ายของแท้
บอดี้สแลมมาแล้ว
ใช่ถ้าตีได้อีกนี่เอาไปเลยหน้านี้
ตอนนิวลุกขึ้นมาเมื่อกี้มันเหมือนแบบสายย่อ
มันลุกไม่ขึ้น
เย้แฟร์เวย์แฟร์เวย์
กูไม่ต้องผ่าแล้วเฮียมึงแดก
จะหวดขนาดเนี้ย
เดี๋ยวกูซื้ออาคอกเซียเป็นลังให้
ไม่ต้องผ่าแล้วอ้วนปิ้งกลับเข้าไปที่เดิมแล้ว
ไอ้เฮียตีโคตรดีวันเนี้ย
หมุนแบบ
กูว่าเลยเว้ยรีบผ่าเลยแล้วกลับมาตีกันโอ้โหนี่สวยสุดเลย
โอ้ย
อันนี้ทุกคนเห็น
ใช่
กูลืมเดี๋ยวว่ากู battle
โอ้ย
โอ้ยกูว่ามึงไป battle กับเดียแทนกูเลยเชื่อกูมึงตีมาดีขนาดนี้
โอ้ my god
เปลี่ยน battle นะเป็นเดียกับบุ๊ก
ขอบคุณครับ
ชอบไนท์กอล์ฟ
ขอบไหนกอล์ฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่โหกว่าจะถึงบ้านแต่นิคันติมานี่ก็ประมาณ 80 โลอ่ะนี่ขึ้นบรมมาเดย์นะครับพี่บี้ของเราก็ซื้อมะม่วงมาฝากเรากับน้ำปลาหวานเขาบอกร้านนี้อร่อยมากที่นครปฐมอ่ะเมียมันฝากซื้อไงเมียมันบอกมึงไปตีนิคันติใช่ไหมมึงซื้อนี้มาให้กู10 อัน
เหรอแล้วก็
แต่เขาไม่ได้พูดแบบนั้นนะเขาแบบเธอ
แล้วเราก็เอามา9 อัน
เรามา9 อันนะครับอร่อยมากเขาบอกแต่ไม่ได้กินนะก็เรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ถือว่าสนุกนะจริงๆกวนเนี่ยคือสนุกมากแล้วผมชอบตีกันกับเขาอยู่แล้วมันเป็นแบบเล่นๆอ่ะไม่ได้ซีเรียสอะไรกันแล้วก็ขิงๆกันหนุกๆอ่ะ
ขำจนตีไม่ออก
ขำโคตรนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบกันแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าก็น่าจะเป็นคลิปที่เดี๋ยวต้องมีผมไปตีคนเดียวด้วยเพราะท่านผู้ชมขอมาแล้วก็เดี๋ยวจะมีวันที่ผมกับเดียไปแข่งของช้างโคบรูคูคลับจริงๆเราจะไปในฐานะเซเลบก็ได้แต่เราไม่ได้ไปในฐานะเซเลบนะผมสมัครเองเลยเพราะผมอยากได้ถ้วย
ไปในฐานะผู้แข่งขันตัวจริง
ใช่นะครับก็ลองไปดูกันว่าจะเป็นไงครับที่รันโชนะครับ
เขาใหญ่
เขาใหญ่แล้วก็ต้องขอบคุณแจ็คด้วยนี่ขอบคุณมากนะแจ็คแบบถ่ายดีมาก
พี่ๆมือนะครับขอบคุณพี่ฟ้า
สู้ๆ
ครับ
เย่เย่เย่
สนุกมาก
ขอบคุณมาก
สนุกมากสนุกมากขอบคุณครับดูรอบหน้ากันนะว่าจะไปไหนกัน